สำหรับเครือข่ายเด็กและเยาวชนต้นกล้าชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ หรือว่าเครือข่าย TKN เนี่ยเราทำงานอยู่กับเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยห้าภูมิภาคด้วยกันทั่วประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ของชุมชนค่ะ เรามีกิจกรรมแล้วก็โครงการมากมายที่เข้าไปทำร่วมกับเด็กๆในพื้นที่ในชุมชนนะคะ ให้เขาได้เรียนรู้ถึงวิถีวัฒนธรรมของตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติดินน้ำป่าในพื้นที่ของเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าไปปลูกป่าหรือว่าประเพณีพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาพืชรักษาธรรมชาติในชุมชนทั้งพันธุ์พืชแล้วก็พันธุ์สัตว์ การเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดผ่านจากการทำโครงการหรือว่ากิจกรรมต่างๆในชุมชนนะคะทำให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถแยกจากธรรมชาติได้ เพราะว่าธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยล้วนมีความสำคัญกับการอยู่รอดของชุมชนนะคะ ไม่ว่าชุมชนเนี่ยจะทำอะไรล้วนเกี่ยวข้องกับธรรมชาติทั้งหมดนะคะและการดูแลรักษาผืนป่าจะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติของเรามีความหลากหลายและยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนเนี่ยตระหนักว่าเราคือความหวังของชุมชนและธรรมชาติในอนาคตนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาตั้งคำถามสิ่งที่จะส่งผลกระทบกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของป่าไม้ที่ดิน แม่น้ำภาษาหรือแม้กระทั่งประเพณีวัฒนธรรมของเราค่ะ เราจะต้องเรียนรู้กฎหมายนโยบายเรียนรู้สิทธิ์ของเรา และที่สำคัญเราจะต้องออกมารวมกลุ่มสร้างเครือข่ายกับเยาวชนในชุมชนพื้นที่ต่างๆ เพราะเมื่อเรารวมตัวกันเสียงของเราจะดังและมีพลังมากขึ้นค่ะ อยากให้ทุกคนรู้นะคะว่าการที่เรารักษาวิถีชีวิตประเพณีของเราเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราได้รักษาความหลากหลายทางชีวภาพร่วมไปด้วย เพราะเรากับธรรมชาติล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน
ในเรื่องของความท้าทายของเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองนะคะในปัจจุบันนะคะก็จะมีด้วยกันอยู่สองเรื่องหลักๆ อย่างเรื่องแรกในเรื่องของการขาดการเข้าถึงหรือว่าการขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพที่เชื่อมโยงกับวิถีวัฒนธรรมอะค่ะอีกข้อท้าทายหนึ่งนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการที่เยาวชนไม่ได้ถูกสนับสนุนหรือว่าไม่ได้รับการสนับสนุนในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเด็กและเยาวชนนะคะได้ไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเรียนรู้ องค์ความรู้ต่างๆในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเอ่ยการดูแลป่าต้นน้ำหรือเรื่องพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติสิ่งเหล่านี้มันอาจจะหายไปในอนาคตซึ่งเรามองว่าข้อท้าทายสองข้อท้าทายเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติในความหลากหลายทางชีวภาพ สองข้อเสนอแนะนะคะที่เราอยากจะส่งเสียงไปถึงรัฐบาลนะคะ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการยอมรับสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ ในการที่จะให้สิทธิในเรื่องของการดูแลจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ในพื้นที่ที่ดินทำกินนะคะ รวมไปถึงการดูแลจัดการทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่สำคัญในการที่จะรักษาอนุรักษ์พันธุ์พืชต่างๆ แล้วก็อนุรักษ์พันธุ์ไม้นะคะ ที่มีรวมไปถึงการส่งต่อให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังด้วยนะคะ ในประเด็นที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการศึกษานะคะ ในส่วนนี้ก็อยากให้รัฐบาลนะคะ ออกหลักสูตรการศึกษาที่ไม่ได้มีแค่แกนกลางอย่างเดียว แต่ว่าออกแบบหลักสูตรที่ควบคู่กับบริบทชุมชน สอดคล้องกับวิถีชีวิตในชุมชน ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษา และก็ใช้สอยอย่างมีประโยชน์และส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังใช้ประโยชน์ร่วมกัน